สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องชินนะคะ ที่ MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์ค่ะ วันนี้นะคะน้องชินอยู่กับเจ้า All New MG3 Hybrid Plus ค่ะ เดี๋ยววันนี้ชินจะพาไปดูนะคะ เป็นการแต่งรถแบบใหม่ของเราเลย ที่บอกเลยว่ามาพร้อมกับความสปอร์ต เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และคันที่ชินรีวิวตัวนี้อยู่นะคะ จะเป็นเจ้า MG3 รุ่น X นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีความในระบบของความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบของ ADAS กล้อง 360 ค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 3 จุดนะคะ และตัวภายในรถนะคะ จะแตกต่างจากตัวรุ่น D ก็คือจะมีเป็นเบาะ two-tone ค่ะ ดูเผินๆตัวนี้นะคะ จะไม่ได้ใส่ชุดแต่งอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดเด่นของตัวรถคันนี้นะคะ ว่ามีความแตกต่างจากการที่ใส่ชุดแต่งรถยังไงค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีความพิเศษขึ้นมาค่ะ เพิ่มนะคะ โดยการ wrap หลังคานะคะ สีดำให้เข้ากับตัวรถสีเหลืองนะคะ เป็นสีแบบ two-tone เพิ่มความเท่โฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยการ wrap หลังคาของเรานะคะ จะ wrap ตั้งแต่เสาหลังคาด้านหน้านะคะ ไปถึงเสาหลังคาด้านหลัง และประตูด้านท้ายค่ะ รวมถึงสปอยเลอร์ค่ะ และใครที่สนใจ MG3 Hybrid Plus รุ่น X ตัวนี้นะคะ ชินมีโปรโมชั่นพิเศษมาแนะนำค่ะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 5% เลือกรับชุดแต่งได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว wrap หลังคารอบคันแบบนี้ หรือจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ลูกค้าสามารถสั่งมาได้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 5% เลือกผ่อนสบายๆถึง 6,000 บาทต่อเดือนเอง หรือเลือกรับชุดแต่งรอบคันแบบนี้ไปได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น wrap หลังคารถหรือสเกิร์ตรอบคัน สามารถสั่งเข้ามาได้เลยค่ะ ชินมีทีมงานที่ปรึกษาการขายนะคะ พร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ หรืออยากได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0621109736 ค่ะ และสำหรับวันนี้ชินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ